ครับตัวแทนก็ได้ประเคนไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ปวงทวยเทพจันทานมารทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน พร้อมเจ้ากรรมนายเวรแดนโลกัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด